สวัสดีครับ ผมนาย Fadlee Maesaeng ครับ ชื่อเล่นลีครับ สาขาวิชานิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ ตำบลปะกาสามะอำเภอบาเจาะจังหวัด ตำบลปะกาสามะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสครับ ผมเป็นคนง่ายๆครับ สบายๆครับ เป็นคนเงียบๆครับ ไม่ชอบพูด ชอบทำมากกว่าพูดครับ ผมไม่มีเวลาว่างหรอกครับ อยู่กับงาน ถ่ายงาน แต่งรูป ตัดต่อ วันๆอยู่กับงานครับ เคลียร์งานตลอดครับ